เอา คือสิแปดสิบได้ปะเนี่ย
สั่งอะไร
เอาผมสั่งบักม่วงสอง
มะม่วงสองอ่า
มันหนึ่งส้มหนึ่ง
ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะก็แปดสิบก็ถูกแล้ว
เอาคือสิแปดสิบบ่แม่นแล้วเจ้าสิโกงผมบ่เนี่ย
โกงอะไรสั่ง
บ่แม่นแล้ว
สั่งอะไร
ผมสั่งบักม่วงสองแหม
มะม่วงสอง
อ่ะส้มหนึ่งมันหนึ่ง
ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะก็แปดสิบ
เว้ยสิมาแปดสิบยังไงเนาะ
อ่ะดู
บ้าแล้ว
อะไรมั่ง
บักม่วงหน่วยเท่าไหร่
ยี่สิบ
บักม่วงหน่วยยี่สิบ
อ่ะ
ผมสั่งสอง
สอง
ส้มหนึ่ง
ส้มหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
อ่ามันก็ต้องเอาสี่สิบ
แปดสิบ อะไรมั่ง
บักม่วงสอง
บักม่วงสอง
อ่ะกับบักม่วงสอง
อะไรอีก
กับส้มหนึ่งอีกดิ
อ่ะส้มหนึ่ง
เอามันหนึ่ง
อ่ะมันหนึ่ง อ่ะ แมนบอแปดสิบ
โอ้บ่แม่นแล้วผมสั่งบักม่วงสองเนี่ยส้มหนึ่งเนี่ย
ก็ อันเนี้ยมะม่วงสองนี่ส้มหนึ่ง
บ่บ่แม่นส้มอันนี้แล้วบ่แม่นส้มอันนี้แล้ว มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันบ่แม่นมันอันนี้บ่แม่นบักส้มอันนี้พร้อมนี่ ผมสั่งบักม่วงสองนี่แหม
ก็เนี่ยมะม่วงสอง
เออเอาส้มหนึ่ง
อ่ะส้มหนึ่งอ่ะ
เอามันหนึ่ง
อ่ะมัน
โอ้ยคันเจียวมาแบบนี้คือบ่มัดให้ผมเลยนี่
อ่ะได้
เอ้ยผมประชดซื่อๆ
อ่ะ
โอ้เนาะก็สิเฮ็ดอีหลีติเดี๋ยวนี้
อ่ะตกลงเอาไง
โอ้ยเจ้าอีโกงผมตีผมเอาบักม่วง
โวยวายอะไรน่ะ
เขาบอกว่าผมโกง
เราโกงผมนี่
ก็โกงคุณนี่คุณก็
โกง
แม่น
โดนโกงอ่ะ
แม่น
นี่ผมก็โดนโกงเหมือนกัน มะม่วงสอง แอปเปิ้ลหนึ่ง ไม่เหมือนคิดกูสี่สิบว่ะ โกงกูปะวะเนี่ย โดนโกงเหมือนกันคุณโดนโกงไง
นี่ผมซื้อบักม่วงสองหน่วย
อ่ะ
เนี่ยส้มหนึ่งมันหนึ่ง
อันเนี้ยมันหนึ่งส้มหนึ่ง
เราคิดผมแปดสิบหมอ
คุณซื้ออะไรนะ
บักม่วงสอง ส้มหนึ่ง
ส้มหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
เราคิดผมแปดสิบจริงๆมันต้องสี่สิบตัว
เอาก็ถูกแล้วนี่
เอา คือจิมาถือแดงได้ด้วยเนี่ยสิว่า เจ้าอีซอยแล้วโกงเตี๋ย
เอา
พวกเดียวกันบ่นี่
บอนี่ผมเพิ่งโดนโกงมาเนี่ยเขาโกงผมไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาผมโกงอะไรคุณ
นี่ โกงผมน่าเกลียดมากเลยด้วย
โกงยังไง
อ้าวคุณเมื่อกี้ผมสั่งอะไร
มะม่วงสอง
เอามะม่วงสอง
อ่า
อ่ะ อันนี้อะไร
แอปเปิ้ลหนึ่ง
อ่ะเป็นเท่าไหร่
ผมคิดไปสี่สิบ
นี่ไงโกงไหม
เอา
มะม่วงสองเท่าไหร่
บักม่วงสองกับสี่สิบ
นี่
เป็นหกสิบ
อ่ะโกงไหม
เอา
โกงยังไง
ก็นี่ไงอะไรเท่าไหร่
มะม่วงสองสี่สิบ
อ่ะสี่สิบอ่ะอันนี้อะไร
แอปเปิ้ลหนึ่งยี่สิบ
ต้องเป็น
สี่สิบ
นี่ไงคุณโกงไหม
อืม
มันต้องหกสิบไงคุณคุณคิดผมสี่สิบได้ไง
ก็ผมลดให้
เจ้าเจ้าเป็นคนดังใดวะเนี่ย
เอา
ผมเพียถือโกง เจ้าไม่ได้ถือโกงเด้นั่น
ถูกโกงยังไง
ผมเนี่ยบักม่วงสอง
อ่ะ
มีอะไรกันเหรอคะลุงเชฟ เสียงดังไปถึงหน้าปากซอยเลย โหวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะเนี่ย
เออโอ้ยหนูจิ๊บมาก็ดีแล้วเนี่ยช่วยเคลียร์หน่อยพี่ดีเจเผือกกับพี่คนเนี้ยเขาหาว่าผมผมโกง
อืม จิ๊บว่าไม่เหมือนนะคะ ปากห้อยกว่าเยอะเลยค่ะ
มองอะไรเดี๋ยวกูปากฟาดหน้าเลย
แล้วลุงเชฟเขาโกงอะไรคะ ปกติขายมาไม่เคยเห็นเขาโกงเลยนะคะ
ก็นี่ไงเขาโกงพวกผมกันอยู่เนี่ย
โกงผมน้ำนี่
โกงยังไง
เอ้า เขาเขาโกงอะไรคุณคะ
อ่ะก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมซื้อมะม่วงสอง
อ่า
อ่ะ
อ่ะ แอปเปิลหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
เป็นเท่าไหร่
สี่สิบ
นี่ไงโกงไหม
อ้าวแล้วทำไมสี่สิบอะคะ มันต้องหกสิบสิ
ก็แอปเปิลมันไม่สวยลูกนึงผมก็เลยเปลี่ยนให้แล้วก็ลดราคาไป
อ๋อ
เอาก็นี่ไงคุณคุณยอมรับแล้วว่าคุณคิดผมไม่ตรงเนี่ยคุณโกงไหม
ก็ไม่ได้โกงนะคะ
เอ้าไม่โกงยังไงมันหกสิบคุณคิดผมสี่สิบอ่ะ
เขาลดราคาให้คุณไงคะ
ก็เขาคิดเงินผมไม่ตรง
อ่ะ งั้นเอาอย่างงี้ง่ายๆเลยนะ คุณก็จ่ายเพิ่มไปอีกยี่สิบแค่นั้นเองค่ะ
เอานี่คุณก็มิจฉาชีพอีกคนเหรอเนี่ยเนี่ยให้ผมจ่ายเงินเพิ่มอีกยี่สิบคุณคุณเห็นอะไรมั้ยเนี่ยนี่คุณโกงผมสองต่อเลยนะผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยคุณจะมาให้ผมจ่ายเงินเพิ่มได้ไง
เอ้า เอ้า
เจ้านี่ใหญ่มาจั่งใดวะโอ้ตายตายตาย
โอเค งั้นงั้นงั้นโอเค งั้นคุณเอาไว้ก่อน แล้ว แล้วของคุณล่ะคะ เขาโกงอะไรคุณคะ
นี่ผมมาซื้อบักม่วงแล้วโกงบักม่วงผมเอาอย่างละยี่สิบผมสั่งบักม่วงสอง
อ่ะ ค่ะ
สมหนึ่งมันหนึ่ง
ก็เนี่ยก็ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
แล้วคิดผมแปดสิบ
แปด โกงยังไง
อ่ะก็ถูกแล้วนี่คะสี่อย่างแปดสิบ
นั่น เจ้านี่จิมาซอยแล้วโกงอีกคนหนึ่งแล้วทีมเดียวกันแม่นบ่นี่
โบแมน ก็นี่ไงคะสี่อย่างแปดสิบ
โอ้ยมันจิแม่นได้จั่งใดผมเนี่ยซื้อบักม่วงสอง
อ่า
อ่ะมะม่วงสอง
เนี่ยบักบักม่วงสมหนึ่ง
มะม่วงส้ม
บักม่วงมันหนึ่ง
มะม่วงมันอ๋อจิ๊บเข้าใจแล้วค่ะลุงเชฟ
อ่า
มะม่วงส้มหมายถึงมะม่วงเปรี้ยวค่ะภาษาอีสาน
อ๋อ
แล้วก็มะม่วงมันนี่ก็หมายถึงมะม่วงมันๆนะคะไม่ใช่มันแบบนี้เลย
อ๋อ
เอาไปผมสิกินเรื่องใดนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ